สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาฉีดนะครับ ยาที่เราทำโดย ยาเนี่ยมีฤทธิ์ ในการฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ฆ่าเพลี้ยด้วยนะครับ อันดับแรกเราก็จะใช้น้ำสะเดานะครับ น้ำสะเดาก็คือเอาสะเดาเนี่ยมาต้มนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อราลงไปด้วยครับ วันนี้นะครับ นี่เราจะมาไปฉีดกับน้องชายอ่ะตักน้ำครับ เทใส่ นี่นะครับ นี่ นะครับ แค่นี้ก่อนเนาะ เรามาดูว่า ต้นไม้ที่เราใส่เนี่ย เราใส่ไปแล้วหลายวันนะครับ ต้นไม้เนี่ยมีสุขภาพดี อ่ะ เดี๋ยวน้องมาปั๊ม อ่ะจัดการ แล้วก็กดลมนี้ นะครับ เราก็จะใส่ต้นไม้ทุกต้นเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ย อ่า อ่ะใส่ หมุน ไม่ไม่ อ่า อันนี้ อีพีนะครับ ซึ่ง ใบไหม้เลยครับ เชื้อราลงนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ อันนี้ไหลไม้ด่างขาวนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นเพชรพันล้านของเรานะครับ กัดสีสวยมากนะครับ พวกต้นเล็กต้นน้อยนะครับ เราจะใส่หมดเลย นะครับ อันนี้เบบีเพชรพันล้านเนาะ นี่เดี๋ยวนะหุ่น เดี๋ยวปั๊มเพิ่มนะครับ อืม มิลคอสเมติกนะครับ เราก็จะใส่ต้นไม้ทุกต้นนะครับ เพื่อให้ต้นไม้มีสุขภาพดีนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลที่น้องเลี้ยงนะครับ อันนี้ แบ็กเมจิกนะครับ น้ำสะเดานะครับ ก็จะทำให้พวกแมลงนะครับ ไม่มายุ่งกับต้นไม้ของเรานะครับ ฉีดได้หมดเลยเนาะ นะครับ แนนซี่นะครับ ส่วนนี้ เลมอนพาล์มนะครับ ฉีดให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน้องบ้านนะเปิดให้พี่นะ นี่มาตู้นี้ดีกว่า นู่นตู้นู้น เปิดนู่นไปไปฝั่งนู้นเลย ครับแล้วก็มาฉีดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับแมลงลง น้ำยาอะไรเราก็ นี่นะครับ ฉีด น้องมีฤทธิ์ขมนะครับ ช่วยไล่แมลงด้วย แล้วเราก็ใส่น้ำยากันเชื้อราลงไปด้วยนะครับ กันเชื้อรากันเพี้ยนะครับ
ใส่ลงไป
ครับ แล้วก็มาอีกตู้นะครับ เราก็จะมากำจัด พวก แมลงนะครับ ที่กินใบบอนนะครับ แล้วก็กำจัดพวกเชื้อราไปในตัวด้วยนะครับ นอกจากเรารักแล้วน้องบอนแล้วนะครับ เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆทำไปเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว
นี่เป็นแบบปั๊มเนาะ ช่วย
กำจัดพวกแมลงด้วยนะครับ ใส่ลงไปลึกๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับขอตัวไปก่อนนะครับ ไป ไปฉีดยาพ่นให้ทั่ว ทุกต้นนะครับ บ๊ายบายนะครับ อ้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย